ครับผม ก็เดี๋ยวนิดนึงเฮีย
ครับ
กับผลงานที่ออกมาตอนนี้ให้เฮียการันตีเลยพอใจแค่ไหน
โอ้พอใจแล้วเรียกว่าเกินความคาดหมายเลยเนี่ย
โอ้โหต้องขอขอบคุณมากๆครับผม
มันเงามันลื่นทุกอย่างเนี่ยมันถ้าไปจอดเทียบกับป้ายแดงเนี่ยผมว่ากินกันไม่ลง
ครับผม นี่ ต้องอย่างนี้โอเคขอบคุณมากๆนะครับ
กินกันไม่ลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
รอยเส้นแบบรถหลายปีน่ะ
คนละเรื่องกับที่มาเลย
<laughs>
เนี่ยดูน้ำมันเงา
โอ้โห
ดูน้ำมัน
เลี่ยมเลย
เงาดำเลยเนี่ย ได้นี่มันแตก มองไม่สีมันไม่เหมือน เนี่ยเห็นไหมมันเป็นที่เรียกขั้นตอนเห็นไหม มันไม่รู้ก็ไม่รู้นะ
มันต้องมี
ต้องมี
ของที่วางอยู่จะเรียงยังไง
คนไม่รู้คิดว่าง่ายๆเลย
เนี่ยมันฉีดไม่เยอะเลยแค่ฉีดชโลมคือมันเข้มข้นมาก
แค่ 3,000นะ 3,000
ถ้าล้างล้ออย่างเดียวเหรอล้อมันใสจริงเลย
อืม เออแปลก
แล้วทีนี้ก็ เจอเครื่องฉีดแรงดันใช่ไหมมันก็ออกหมดเลย โอ้โหเกือบ
ไม่มาขายเองนะเขาจะขายตัวแทนไง
เขา ใช่เขาเข้าอู่ครับพวกนี้เข้าอู่แต่ผมน่ะแหวกแนวที่จะเอามาแบบ ปล่อยร้านทั่วไปแบบร้านที่เขาทำเองเนี่ย
ไอ้ของประเทศแล้วของอังกฤษเหรอ
ของอังกฤษครับไม่กินอังกฤษเลย
อ๋อนำเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีแบบ ขัดทั้งคันแล้วเช็ดไปเลยบาง
แต่เงาวับนี่ของน้องเจนมั้งเนี่ย
เอาปิดท้ายเหรอ เดี๋ยวปิดท้าย
สามารถได้พูดได้ยืนยันได้ หนักแน่นเลยได้บอก
ถ้าไม่เช็ดก็ไม่เงา
เนี่ยเงาของใครให้รู้มั่ง
ถ้าไม่เช็ดก็ไม่เงา
เออ
อ่ะพี่หนุ่มยังไม่ได้ขึ้นหลังคาเช็ดเหรอ
ลงแล้ว
นั่นน่ะ
ลงแล้ว
ไม่ก็ยังไม่ได้ขึ้น
อ๋อไม่พี่ยังไม่ได้เช็ดพี่ให้เจนเช็ดคนเดียว
ฟังเลย
ใช่ให้เจนเช็ด 3,000 V6 VTEC อีก ได้ ให้เช็ดดิ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เรียบร้อยไปอีกกับ Honda Accord สีดำอีกหนึ่งลำนะครับ
V6 3,000
V6 ด้วยนะครับผมก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็นี่ครับสูตรเดิมนะครับผลิตภัณฑ์รอเครื่องขัด สำหรับยาขัดนะครับก็เครื่องขัดพวกนี้ก็เป็นของรอทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานที่ออกมากันก่อนนะครับ ก็สภาพรถนะครับก่อนที่เข้ามาไม่ได้ถ่ายไว้ก่อน <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับคือรีบนะครับเวลาค่อนข้างมีจำกัด ขัดออกมาแล้วก็ดูดีแจ่มใสครับผม ประมาณ นะครับผมก็สวยงามครับผม เป็นHonda Accord นะครับผม V6 เครื่อง 3,000 VTEC ด้วยนะครับ สวยงามครับขัดออกมาได้แบบ ประทับใจมากๆก็เจ้าของรถนะครับผมก็เป็นเฮียธีรศักดิ์นะครับผมนี่นะครับเจ้าของรถที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ มากี่โมงครับเฮีย
มาถึงนี่ก็ 9:30
9 โมงกว่าๆเนาะ <laughs> ก็บอกว่าขอเวลาหน่อยจะได้เก็บรายละเอียด
ก็บอกก็
เยอะๆหน่อย <laughs> อะไรเงี้ย
บอกก็ไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมง
ใช่ อยากให้มาแต่เช้าเพื่องานจะได้ดูละเอียดยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอย้ายข้างนิดนึงแสงมันไม่ได้ นะครับผม สภาพรถโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อยดี
พร้อมใช้ครับพร้อมใช้
นะครับผม คือก็ต้องยอมรับนะครับว่ารถผ่านการใช้งานมาหลายปีถ้าริ้วรอยลึกๆนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันขัดไม่หายนะครับผมแต่ว่าสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าพร้อมใช้งานโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแต่ทีนี้นะครับถึงช่วงไคลแม็กซ์ในคลิปนี้แล้วนะครับผม รถคันนี้นะครับที่เอานำเข้ามาขัดมีจุดประสงค์นะครับคุณผู้ชมจุดประสงค์อะไรเดี๋ยวผมจะให้เฮียธีรศักดิ์เฉลยนะครับผมเฮียธีรศักดิ์ครับรถคันนี้ขัดสีเคลือบเงาเพื่อ
ก็เพื่ออยากจะปล่อยรถให้ผู้ได้ซื้อไปได้มีความสุขครับ
ได้ใช้งาน
ว่าได้รถได้พร้อมใช้งาน
ครับผม
สีสันสวยงาม
โอ้โห
ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว
โอ้โห
ช่อง ยางรองแท่นเครื่องยางรองแท่นเกียร์เปลี่ยนใหม่หมด
โอเค
โช้คอัพคอยสปริงเปลี่ยนใหม่หมด
เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดตรงนั้นกันดีกว่านะครับมาดูตัวถังรอบๆกันก่อนครับเฮียก็คือรถคันนี้
ครับ
โดยรวมนะครับเท่าที่ผมก็คือผมเป็นช่างขัดเนี่ยผมต้องดูทุกจุดอยู่แล้ว <laughs> นะครับว่า ยังไงบ้างเพราะว่าการขัดสีเนี่ยต้องดูรายละเอียดทุกระเบียบ เซนติเมตรก็ว่าได้ <laughs> ก็คือตัวถังโดยรวมนะครับผมถือว่าโอเคนะครับตัวถังรถที่มีอายุการใช้งานมาหลายปีขนาดนี้นะครับ
8 ปี
คือทรงคิ้วล่องอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตัวถังนี่ยังโอเคสุดยอดมากๆเลยครับดูแลรักษารถได้ดีมากๆนะครับผมอ่ะนิดนึงครับเฮียแล้วยางของเราเป็นยี่ห้ออะไรนะ
ยางมิชลินไฟเนซี่
มิชลินครับผม
ครับอันนี้เปลี่ยนมา3 ปีแต่ว่าดอกยังหนามากเพราะว่าเราใช้ประมาณไม่เกิน10,000
3 ปีแล้ว
โลประมาณ10,000 โลบวกลบ
ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ไม่ได้ใช้น้อยครับวันนึงวิ่งแค่3 โล 5 โล
ครับผม
น้อยมาก
แล้วนิดนึง เกวัดกิโลตอนนี้
แล้วกัด ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง180,000
180,000โอเคนะเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะครับผมรายละเอียดของรถคันนี้อยาก
ไม่ถึง 180,000
present เรื่องอะไรบ้างครับเฮีย
ก็
เปิดดูได้เลยนะครับผม
เน้นๆเลย
ก็เริ่ม
คือเน้นๆนี้อยู่ที่ว่าคนชอบรถแรงนะ
อันนี้คือรถแรง
รถแรงตอนนี้ รถแรงเพราะว่ามันเครื่อง 3,000 3,000 6 V6 เครื่อง
ครับ
V6
ครับ
ถ้าคนชอบแรงๆขับสนุกมันๆอันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ
อ่าฮะ แน่นอนอยู่แล้วไป
อันนี้ถามว่าเรื่องกินกันน้ำมันนั้นมันก็ต้องกินพอควรแต่ทีนี้คนคิดว่าเรา
ฝั่งโน้นเนาะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเข้าใจ
ถ้าเราขับรถธรรมดาแบบผู้ใหญ่
<laughs> ใช่
นะขับทางไกลธรรมดาเงี้ยมันก็ไปได้ครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับผม โอ้โหเข้าจากข้างใน ก็ดูจากอะไรคอนโซลอะไรพวกนี้ก่อนนะครับสตาร์ทเครื่องเลยครับ
นะครับสตาร์ทเครื่องจะติดเลยนะครับ
ติดง่ายนะครับผม
นะฮะ
แอร์เย็นไหมครับ
เย็นฮะหนาวครับแอร์นี่เย็นแอร์นี่หนาวหนาวครับหนาว
หนาวไม่ได้เรียกว่าเย็น <laughs> ต้องเรียกว่าหนาวนะครับโอเครถคันนี้เปิดหลังคาได้นะครับมีหลังคาสลูปนะครับเพื่อใครอยากชมบรรยากาศภายนอกนะครับผม
นะฮะ
นี่นะครับผม สุดยอดนะครับ
นะครับ
ระบบยังใช้งานได้ดีนะครับผม
ใช้ได้กันได้ปกติดีครับ
แบบถ้าเราอยากชมกินลมแล้วก็โผล่หน้าขึ้นไปนะครับ
ไม่มี
นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นม่านใช่ไหมโอ้โหสามารถจะเปิด
ถ้ามันเป็นปิดอีกชั้นหนึ่งนะฮะ
รับแสงได้ด้วย
อันนี้
นะครับผมโอ้โหอันนี้ตรงรุ่นไหมครับเฮีย
ตรงรุ่นเลยครับตรงรุ่น
ไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะ
ไม่ทำอะไรเลยไม่เลยรุ่นวิ่ง V6 เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 03 เนี่ยนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุด
ครับ
เครื่อง 3,000 V6 นะฮะ
3,000 V6 ด้วยสุดยอดนะครับ
สุดยอดนะฮะรุ่นแรงม้าตัวเลข
เรื่องความแรงเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึง
สุดยอดอยู่แล้วนะครับ Honda Accord
ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้
ตอบโจทย์เลยคือ คลิกเนี่ยสุดยอดเลย เวลาเร่งสปีดเนี่ยทันใจมากๆนะครับ
ทันใจทันใจครับเนี่ย เรียกว่าหลังติดเบาะเลยครับเนี่ย
หลังติดเบาะเลยนะครับสภาพภายในเนี่ยโอ้โหแบบเรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับผม
แน่นอนนะฮะ นะ อันนี้ก็เป็นอย่างเดิมๆอยู่นะคือมันใช้ระบบวิทยุเทปปกติก็มีซีดีใส่ได้6แผ่น
โอ้โห
นะครับ
อันนี้ก็ยังเป็นหน้าจอเดิมๆครับผม
นะฮะ เดิมๆครับทุกอย่างเดิมใช้ได้หมดนะฮะนะอันนี้มาเปิดเก๊ะใช่ไหมมันเก็บของได้ดีปกติไม่มีเสียไม่มีลอก
ครับผม ครับ
นะครับ นะฮะอันนี้ก็มาเก็บของได้ปกตินะฮะสองชั้นเห็นไหมเก็บของได้เยอะแยะอันนี้ก็วางแก้วได้ใช่ไหมฮะ
โอเคครับผม ครับ ครับ
สองแก้วได้เลยนะครับนี่ฮะปกติดี
คือสภาพภายในเนี่ยถือว่าโอเคมากๆนะครับผมเรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับผม
ฮะมันมีเลยใช้ ได้เลยใช้ได้เลยนะนี่ก็เปิดเห็นไหมเนี่ยเปิดได้ไหมฮะเนี่ย
ครับผม
นะ
โอเคโอเคโอ้โหฝั่งนี้มีกระจกด้วยนะครับ
แต่งไฟแต่งหน้าได้อะไรได้ เนี่ยมีด้วยนะอันนั้นก็มีเหมือนกัน
อ๋อฝั่งนี้ก็มีกระจกด้วยโอ้โหเปิดขึ้นมามีไฟติดเลยจะเอ๋นี่
มีฮะมีหมดมีหมด มีหมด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  สมบูรณ์สมบูรณ์
<laughs> ก็คือคุณผู้หญิงจะชอบตรงนี้แหละเปิดขึ้นมาแล้วแต่งหน้ามีไฟด้วยนี่นะครับ
ครับ นะ
โอ้โหไฟนี่ออโต้นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ
ก็เลยเปิดได้เลยนะครับ
ใช้งานได้ปกติทุกตัวโอ้โหสุดยอดสวยๆเดี๋ยวไปดูเครื่องกันดีกว่าเฮียฝากระโปรงนะครับผม
ใช้ได้งานปกติทุกตัว นะฮะ โอเค อันนี้ครับเครื่อง V6 นะครับ
นี่ครับปกติธรรมดาเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับผม
ปกติ ครับไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้งานได้ดีนะครับนะ
ครับผม ที่ว่าเฮียเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับที่ซ่อมบำรุงมาแล้ว
อันนี้เราเปลี่ยนมาหมดแล้วคือยางรองแท่นเกียร์ยางรองแท่นเครื่องเปลี่ยนทุกจุดหมด
ก็คือซ่อมบำรุงมาแล้ว
นะฮะ เรียบร้อยเปลี่ยนที่ Honda เลยฮะไม่ให้เปลี่ยนที่อู่ข้างนอกเปลี่ยนที่ศูนย์
เปลี่ยนที่ศูนย์ด้วย
Honda เลย
ครับผม
นอกเหนือจากนี้แล้วยังจะเปลี่ยนโช้คอัพกับคอยสปริง ของ Honda แท้
ก็คือช่วงล่างของรถคันนี้ด้วย
ของ Honda เลย
ของ Honda ด้วย
นะ เรียกว่าโช้คอัพกับคอยล์สปริงเปลี่ยนหมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ
นะครับ ครับผม เอาง่ายๆคือคันนี้พร้อมใช้งานมากๆ
คือความใช้งานครับอันนี้เราเปลี่ยนของดีเราเปลี่ยนที่บริษัทเราไม่ได้เปลี่ยนที่อู่ธรรมดาหรือไม่มียี่ห้ออะไรไม่ใช่นะครับอันนี้เราเปลี่ยนใช้เองเราก็ต้องทำของดีนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับผม แล้วสุดท้ายก็มาขัดเคลือบสีที่ช่างหนุ่ม
นะฮะ พอดีท่านหนุ่มเนี่ยได้ชม คลิปเรียวรีวิวแล้วโอ้ก็มีฝีมือดีมากเลยต้องเลือกนี้ฮะ
ได้ ดูรีวิวใน YouTube ครับผม
ที่อื่นมีนะถูกกว่านี้ผมไม่ทำ
ใช่ไหม ก็ไม่ทำ <laughs> ผมบอ
นะฮะอันนี้เราก็จำใจกัน
กว่าแพงนะเฮียแพงนะเฮียไม่เป็นไร
มา เน้นๆครับถูกกว่านี้มีแต่ว่าไม่เอานะฮะอันนี้ได้ยิ่งดูการ
โอเค
ทำงานของเขาเนี่ยทำด้วยใจ
คือ ครับผมวันนี้ต้องบอกเลยครับผมว่าเฮียอยู่กับผมทุกขั้นตอน
อยู่ตอนไม่ไปไหนครับเนี่ยอยู่ด้วยกัน6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม
ทานข้าวที่นี่แถมเลี้ยงข้าวต่างหาก
ใช่ครับผม คือไม่มีอะไรกับคือคุยกันสนุกสนานนะครับเหมือนเป็นพี่น้องญาติมิตรนะครับผม
แต่เดี๋ยวเนี่ยงวดหน้ามีคันหน้าจะมาให้ช่างหนุ่ม
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับผมแต่นิดนึงต้องนัดคิวก่อน
จับอีกแล้ว ไม่เกี่ยวครับไม่ได้วันนี้อย่านึกว่ามีตังค์จะมาเคลือบได้นะครับ
มาขนาดนั้นคุยกันก่อน ช่างไม่ได้เล่นตัวขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันทำได้เฉพาะแค่วันหยุดมันก็เลยได้รับจำนวนจำกัดนะครับผม ก็เดี๋ยวนิดนึงเฮีย
ครับ
กับผลงานที่ออกมาตอนนี้ให้เฮียการันตีเลยพอใจแค่ไหน
โอ้พอใจแล้วเรียกว่าเกินความคาดหมายเลยเนี่ย
โอ้โหต้องขอขอบคุณมากๆครับผม
มันเงามันลื่นทุกอย่างเนี่ยมันถ้าไปจอดเทียบกับป้ายแดงเนี่ยผมว่าฟินกันไม่ลง
ครับผม นี่ ต้องอย่างนี้โอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ฟินกันไม่ลง ครับ
สุดยอดครับผมสำหรับ คันนี้ตกลงจะขายนะเฮียพูดกันมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคันนี้จะขายนะ
ขายครับขายครับ ขายครับ
บอกราคาไปเลยไหม
ขาย นะขายไปเลยฮะ
เท่าไหร่เอ่ย
160,000สำหรับที่นี่เลยอย่างเดียวเฉพาะ
160,000
160,000
สภาพรถแบบนี้นะ
ครับ
โอ้โห
ขายที่นี่แห่งเดียวนะครับแล้วก็ภายในเดือนนี้เดือนเดียว
ที่นี่ที่ช่อง YouTube ประธานสุธมาผ่านคลิปนี้ไปเลยนะครับผมว่า
ใช่ครับถามนี้เลย
คันนี้นะครับ Honda Accord 3000 V6 ด้วยนะครับ VTEC อีกต่างหากนะครับผม
V6 3,000 นะ ใช่
สภาพวิ่งพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับวิ่งน้อยยาง
ให้ยาวๆครับ
วิ่งน้อยดอกยางเหลือเยอะเครื่องนิ่งแอร์หนาวนะครับไม่ใช่แอร์เย็น <laughs> สุดยอดอุปกรณ์ครบครันหลังคาซันรูฟนะครับแบบเท่ๆหรูๆนะครับผมอยากได้ตอบสนองความแรงความเร็วต้องคันนี้เลยครับผมกับราคานี้น่าสนใจมากๆนะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับติดต่อที่ได้เบอร์เฮียได้เลยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์เฮียไว้ตรงนี้เลยนะครับผมในคลิปนี้ตามนี้ได้เลยนะครับจนกว่าผมจะทิ้งคลิปนี้ไว้จนกว่ารถจะออกนะครับผมถ้าออกแล้วผมก็จะขึ้นว่าปิดการขายแล้วนะครับผมคือต้องบอกต่อนะครับว่า รถสภาพนี้แล้วนะครับราคาเท่านี้เองนะครับ 160,000 บาทเฮียไม่ได้เอาอะไรนะครับคือบอกกันตรงๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อ้ำอึ้งว่าติดต่อเข้ามาสอบถามราคานะครับบอกไปอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยาก ลดหย่อนต่อรองอะไรยังไงก็คุยได้ที่เฮียได้เลยนะครับผมเฮียธีรศักดิ์คุยกันได้ครับผมไม่มีปัญหานะครับ ให้ดูความเงาอีกทีนึงนะครับ เงาเรื่องเงาเนี่ยผมรับประกันนะครับผมว่าเพราะว่าผมขัดเอง <laughs> เงาแน่นอนครับเรื่องสีรับประกันครับผมแต่ตัวถังสวยงามครับผมดูเรียบร้อยดีนะครับ สุดยอด นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรถคันนี้ ขายนะครับขายถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เฮียธีรศักดิ์ได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องขอลาเท่านี้นะครับผมขอฝากผลิตภัณฑ์ขัดเคลือบสีรอด้วยนะครับผม ทุกงานที่ผมใช้ขัดผมใช้รอนะครับผมก็มั่นใจในประสิทธิภาพนะครับผม โอเคครับผมมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ